ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gamenetic นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact อ่าผมจะมาแชร์วิธีจัดการกับเจ้า ตัวนี้นะครับ เอ่อ monster ชั้นสูงนะครับ Pyro Pyro Regisvine นะครับ ซึ่ง drop ของเลื่อนขั้นตัวละครนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ จะใช้แอมเบอร์ เอ้ย จะใช้บาบาร่าซึ่งเป็นตัวละครธาตุน้ำนะครับ ในการจัดการนะครับ เป็นตัวหลักนะครับ โจมตีตรงแกนกลางที่อยู่ฐานด้านล่างนะครับ พอมันสลบแล้วก็ค่อยใช้ตัวโจมตีระยะใกล้ไปโจมตีอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โห โดนแต่ละทีนี่ ตายได้เลยนะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่ง <laughs> ก็โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ ตรงกลมๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอ ชุบบาบาร่าก่อนนะครับ เราใช้ตัวเอกของเราโจมตีไปนะครับ พอมันล้มลงมาแล้ว พอมันฟื้นขึ้นมาอีกทีก็ใช้บาบาร่ายิงไปเรื่อยๆครับ แต่ไม่แน่บาบาร่าเราอาจจะตายได้ เอาแล้วครับ ถึงช่วงสุดท้ายช่วงสำคัญแล้วนะครับ ช่วงนี้บอสใกล้จะเสร็จ ไอ้ monster ตัวนี้ใกล้เสร็จเราแล้ว ใช้บาบาร่ายิงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ใช้ตัวเอกจัดการตอนมันล้ม โอ้ เสร็จแล้วแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปรับของรางวัลได้ครับ ต้องใช้ Original Resin สี่สิบ อันเหมือนเดิมนะครับ ในการรับของเมื่อปราบ monster ตัวนี้เสร็จนะครับ โอ้ ของที่ได้มีแต่ของดีทั้งนั้นเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดติดตามรับชมครับ